เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls นะ วันนี้ก็มาลงหอคอยปกติหน่อย มันจะมี ห้าสิบ ชั้นอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าจะลงได้สักกี่ชั้นน่าจะประมาณ สิบ ชั้นนะ คลิปละ สิบ ชั้นอะไรประมาณนี้แหละ มันลงนานๆมันก็ไม่ได้นะ เพราะว่าวิดีโอมันจะยาวเกินไป นะฮะ เอาเป็นหอคอยอะไรดีอ่ะ หอคอย ทางเดินฝึกต่อสู้แล้วกัน อ่ะ ง่ายๆเลย หอคอยทางเดินฝึกต่อสู้ชั้นที่หนึ่งนะฮะ พูดนะ โอเคโอเค ชั้นที่หนึ่งไม่มีกติกาครับ คือเราเอาตัวไหนไปก็ได้นะ ผมก็เอาตัวที่ว่ามันกำลังตั้งค่าอยู่ในตอนนี้แหละ ไปเลย อุนคิราลูซิเฟอร์ เอ๊ะไม่มีคำว่าลูนี่หว่า ซีเฟอร์เลย อุนคิราซีเฟอร์ ซีเฟอร์ที่ไม่ใช่ซีโฟ สายตีตกกะปิครับ ตัวนี้ ตีตกกะปิแรงมาก ปึ๊บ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  อีกคู่หัวเหม่ง เอาโอ้โหเรียบร้อย จบไปด่านที่หนึ่ง
これが力の差だ。
ต่อไปเป็นด่านที่สองครับ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ จะมีเสียงดังกึกกักกึกกักนิดนึง โอเค ต่อไปเป็น ชั้นที่สองครับ ชั้นที่สองชั้นนี้ความเสียหายสังกัดยมทูตต้องเอายมทูตไปเล่นครับ ตัวไหนก็ได้นะที่เป็นยมทูต ชั้นแรกๆนี่ผมจะไม่กดอะไรให้ดูนะ เพราะว่ามัน มันเอาตัวไหนไปก็ได้ฮะ ไป ปูไฟ ที่ตามหลอกหลอนทุกคน เพราะมันอยู่หลังตู้ ของเฮียวซิเบนั่นเอง เฮ้ย เฮ้ย ทำไมไม่หลบอ่ะ โอเค เอ้ย ไปยืน ปัดโทอีกนิดนึงก็จะถึงแล้ว ไปยืนอยู่หลังฉากนะ ชั้นที่สองจบไป
ようやく弔うことが。
เมื่อฉัน ปลดปล่อยบังไคก็เหมือนฉันกำลัง สวมใส่พระอาทิตย์อยู่นั่นแหละ แหมคำพูดใหญ่โตจริงปู จริงปูก็แรงนะ แต่ว่าไอ้พวกควินซี่มันเป็นสายแบบขี้โกง ขี้โกงจริง สีม่วง มันขี้โกงยังไงก็คือมันขี้โกงแบบพลังมัน พลังมันโกงความตายฮะหลายๆคนเลย แต่พลังทาง ยมทูตจะเน้นไปทางธาตุธาตุไฟธาตุน้ำน้ำแข็งอะไรเงี้ยมันไปทางนั้นอะยมทูตอะ ชั้นสาม ชินจิชุดนักเรียน ปึ๊บมาให้
素敵な夜を。
ต่อไปเป็นชั้นที่สี่ครับ สังกัดมนุษย์ ชั้นแรกๆเขาไม่ค่อยเรื่องมากนะ ตัวไหนก็ได้อ่านโจทย์นิดนึงเอาตัวแบบ ไม่ต้องเอาตัวตามโจทย์ไปก็ได้ตัวไหนไปก็ได้นะมันมันยังไงมันก็ผ่านนะแค่ตัวเราไม่อ่อนเกินไปก็พอแล้วเขาก็ไม่ได้ล็อกตัวละครด้วยเขาจะไปล็อกตัวละครในชั้นห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบอะไรไม่รู้นะฮะ ดอนโดนี่ใช่ปะวะ มันชื่ออะไรวะช็อกโกแลตเต้ ไม่รู้มันชื่ออะไรวะเนี่ย
問題ない。
เนี่ยชั้นที่ห้าที่จะถึงนะครับเป็นชั้นที่เขาอ่า จะล็อกตัวละครไว้แล้ว ตัวละครจะถูกผนึกณชั้นนี้ อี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  สีแดง ผมเอาเคมจิตัวนี้ไป เคมจิ ตัวตู้เลือกอันแรกเลยเลือกเคมจิมาน่าจะดีนะเพราะมันมีลิงก์ใต้เกิดด้วยนะครับสำหรับเคมจิ หลายคนอาจจะเลือกเป็นอย่างอื่นอินทิโอล่าบ้างอะไรบ้างนะ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยแต่ผมเอาเคมจิเพราะว่ามันมีลิงก์ใต้เกิดแล้วก็ลิงก์ความเสียหายแรง ตัวหน้าตู้ตอนแรกที่ว่าเราเลือกอ่ะมันไม่ได้เราไม่ได้เอามาเล่นอยู่แล้วครับเอาเราเอามาทำลิงก์ อย่างเดียวแค่นั้น บางทีบางตัวก็ทำลิงก์แทบไม่ได้แล้วด้วย อย่างเคมปจิเนี่ยถ้ามีลิงก์ อ่าอิจิโกะชุดนักเรียนก็ไม่น่าจะไม่ต้องใช้แล้ว ยกเว้นในกรณีที่เราไป อ่ายันกิวหรือว่าทำอะไรที่มันมันต้องใช้ลิงก์แต่เกิดหลายอันนะ อู้ฟันทีเดียวตาย โอเคจบไป ชั้นที่หนึ่งถึงห้า
幕引きだぜ。
ต่อหกถึงสิบกันเลยครับ กินเวลาไปเท่าไหร่หกนาที ชั้นที่หกครับ สีเขียว ทักษะหรือว่าสีเขียว
楽しませてくれよ。
ไอเซนลอรี่ปึ๊บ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  โอเค ตัวนี้แรงนะ ไอเซนเขียวตัวนี้แรงมากนะครับ ไม่ใช่สาย เอส พี แต่เป็นสายตีปกติ บางคนอาจจะไม่ชอบสายตีปกตินะ แต่ผมบอกได้เลยว่าสายตีปกติมันได้เปรียบกว่าสาย เอส พี นะ เอาตามหลักตรงๆเลย ยกเว้นสาย เอส พี มันจะ โอ พี เยอะเกินไป ยิ่งเป็นสายตีปกติที่ตีไกลเนี่ยโอ้โหสบายมาก สบายจริง ปล่อยออโต้ไปเลยครับ ชั้นที่เจ็ด ความเสียหายอรัญคา ชั้นนี้ต้องเอาอรัญคาไปนี่ผมใช้เป็น ตัวนี้ โซมารีแบบกระชับ ไม่ใช่นะมันโซฟี
抵抗は無意味です。
อึ๊บ
無駄な
อึ๊บ ถึงท่านแววม่วงเลยพี่น้อง ก็ฟาร์มเกลือนี่เอง อึ๊บมาให้ อึ๊บ ไปเลย โซมารีตัวนี้มีประโยชน์นะ มีบล็อกการหลบหลีกของทุกสังกัดด้วยครับ ทิ้งเลือดเต็มความเสียหายทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่เจ็ดจบไป โอ้ โซมารีกับเบียคุยะมาด้วยกันด้วย ชั้นที่แปด ความเสียหายสังกัดฮอนโลครับ ชินจิตัวนี้ก็เป็นฮอนโลเหมือนกัน ฮอนโรหัวหน้าหน่วย โอเค อุ๊ยอุ๊ย ทีเผลอฮะ ชินจิตัวนี้ก็มีบล็อกการหลบหลีกของทุกสังกัดนะฮะ ก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะไม่ได้อยู่ในระดับที่ว่าแรงมากครับแต่ก็โอเคดีครับ ไม่ได้เบานะตัวนี้ การโจมตีปกติคล้ายๆชินจิเขียวเลย เรียบร้อยไป นี่ถ้าผมไม่ลืมผมจะพยายามกดทำให้ตายในชั้นที่ตัวละครโดนล็อกให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะลืมครับ ชั้นที่เก้า สีม่วง ยาวๆครับชั้นแรกๆนี่เราไม่ต้องไปใส่ใจอะไรเกี่ยวกับการ ล็อกตัวละครการเล่นการใส่ของอะไรมากมายครับตอนแรกมันตัวละครมันจะเบามากครับ เราตีแบบ ง่ายๆครับชนะง่ายๆเลย โอเค จบไป ต่อไปเป็นชั้นที่สิบ ก็น่าจะฝากไว้ประมาณสิบชั้นนี่แหละครับ เดี๋ยวมาต่ออีกทีหน้า หรือจะยาวๆเลยทุกคน ว่ามันเพิ่งจะสิบ สิบนาที ต่อได้อีกสิบสเต็ปนะจริงๆอ่ะ อ่าผู้สังหาร ผู้สังหารอรันคาแล้วก็ความเสียหายสังกัดยมทูตครับ อ๋อผมใช้เป็นตัวนี้เหรอ ใช้เป็นอุคิตะเกะพูดถึงอุคิตะเกะแล้วเสียดายว่ะ ยังไม่ได้เห็นบังไคเลยไปซะแล้ว แต่ฟังว่าเขามีภาคนรกนะผมยังไม่ได้ไปดูภาคนรกเลยว่ะ ก็ต้องลองติดตามดูครับ โอเค ไปพิเกะ อุคิตะเกะจูจิโร่ เพื่อนสนิทของเจราคุซุนซุย ปึ๊บ ผ่าน จบไปสิบชั้นแรกครับ
絶好調だ。
ก็ต่ออีกสักสิบชั้นจะเป็นอะไรไปเนาะต่อกันเลยดีกว่า ชั้นที่สิบเอ็ด สีม่วงหัวหน้าหน่วย ใช้เป็น ตัวนี้ เขาชั้นไหนไม่ได้ล็อกตัวละครอ่ะเราไม่ต้องไปออมมือแล้วใส่สุดไปเลย ตัวไหนเก่งสุดเอาตัวนั้นมาเล่นไปเลยครับ ปึ๊บให้ ไล่คูคู ชักกะฮู สีแดงๆนี่มันชักกะฮูหรือเปล่าวะใช่เนาะ อ่าสีแดงๆเหมือนจะเป็นชักกะฮูนะ ไลคูฮูนี่มันน่าจะสีอ่าสีเหลือง หรือไม่ก็สีฟ้า ชั้นที่สิบสอง สีแดง ยมทูตยมทูตสีแดงใช้เป็นอิจิโกะ อิจิโกะ คุโรสกิอิจิโกะตัวประกอบหัวส้ม บทแห่งความจืดจาง ที่เพิ่งได้พลังฟูบิงมา แล้วก็ต้อง มาหาพลังใหม่ในภาคพันปี เออ เราเพิ่งจะได้มาเนี่ย ต้องมาแพ้แล้วมาเอาพลังใหม่อีกไงเป็นงั้น ชั้นที่สิบสองจบไปดาบก็ไม่เท่ากัน ต่อไปชั้นที่สิบสามเลยครับ สีฟ้าผู้สังหารและสังกัด โอเค เอ้าตัวนี้ไม่สังหาร อ๋ออ๋อ เออเดิมเดิมชั้นต้นๆเราไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องทำตามกติกาครับ ยังไงก็ได้ ขอแค่ไม่เอาตัวเก่ากึกไปเล่นก็พอ
始めましょう。
มาเลยหนูจินตะ นี่ผู้สังหารไม่ตรงยังปาไปหนึ่งล้านสาม
気慰みにもならない。
ไม่ติด เอส พี ด้วยนะเมื่อกี้ ชั้นที่สิบสี่ครับ สีเขียวสังกัดเอสปาดอ แล้วจริงๆมันมีก็ว่าสีเขียวเอสปาด้าเนี่ย เขียว เอสปาราดาอ๋อมีมีมีเดี๋ยวใช้เป็นลุงจูจิโร่นี่แหละผมขี้เกียจใส่ของขี้เกียจเปลี่ยนตัวแล้ว จำไม่เลยชั้นต้นๆอ่ะมันไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะฮะ เราสามารถเล่นยาวๆได้ถึงประมาณชั้นที่ยี่สิบห้าหรือไม่ก็สามสิบเลยครับแบบว่า ใช้ตัวไม่ตรงสายแล้วยังผ่านได้นะ ไปเลย ลุง ซูชิโร่ทาดาโอกิ
なんてやつだよ。ありがとうございます。
ปูบทปูเนื้อเรื่องมาเหมือนจะโหดนะฮะ แต่บทไม่มี สีส้มผู้สังหารยมทูต โอเคตัวเก่าเลยนะนี่ตัวแจกนะ ตัวแจกเลย ตัวแจกเวลาเราเล่นหมวดสังเวียนครับตัวนี้จะถูกแจกมา
さっさと始めようぜ。
มาแม่พี่น้อง มาสิ นี่ไงนี่ไง แล้วเป็นยังไงอ่าฮะฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบนี่นี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบ ฮึบ โอเค ลำบากนิดหน่อยแต่ไม่ได้ถึงขั้นตึงฮะถึงขั้นแบบแบบง่ายๆเอง รู้สึก รู้สึก โอเคเจอบอส ไอเซน ทำไมถึงทรยศ ว่าแต่ไอเซนเก่งจริงครับยอมรับเลยเก่งจริงๆ พระเอกไม่สามารถเอาชนะด้วยฝีมือครับ ต้องเอาชนะด้วยพลังแห่งความเป็นพระเอก แล้วก็คนทั้งสิบสามหน่วยพิทักษ์รวมกันก็ไม่สามารถสู้ได้ ปู่ยังไม่สามารถสู้ได้ แต่ปู่ก็ถูก ถูกลูกล่อไปเยอะครับ ทำให้ตัวเองไม่สามารถมาสู้ได้ในตอนหลังนะ สีแดงออนโร มันตรงที่ไหนเนี่ย ไป แต่ถ้าปู่ร้อยเปอร์เซ็นต์บอกไอเซนร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เมืองคาราโฮระผมว่ามีโอกาสที่ปู่จะชนะสูงนะ ผมคิดอย่างนั้นนะฮะ อิจิโกะ ร่างหน้ากากคอนโรตัวนี้ไม่ค่อยเก่งนะ ability ไม่ค่อยแรงครับแต่ก็คือมันพอเล่นได้ในสมัยนี้ครับแต่ว่าจริงๆมันมันไม่ได้แรงเวอร์วังแบบไอ้พวก จากฮิตสี่ฮิตห้าร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรไปนู่นตัว อี เอ็กซ์ อะไรเงี้ยมันไม่ได้แรงแบบนั้นนะ ยมทูตผู้สังหารยมทูตฮอนโลครับ ไอเซนครบรอบหกปี ตัวครบรอบที่มาเพียงตัวเดียว ปีอื่นๆเข้ามาคู่กันทั้งนั้นแต่ปีแรกๆก็มีตัวเดียวก็มีเหมือนกันนะปีไหนจำไม่ได้นะ ปีหนึ่งหรือเปล่า ปัจจุบันยังเล่นได้ดีนะครับสำหรับไอเซนตัวนี้นะแต่ขาดเรื่องความแรงแค่นั้นแหละ ชั้นที่สิบแปดครับสีส้มครับหัวหน้าหน่วยครับ ไหนว่าฮึบ ตัวมดดินนี้เล่นลำบากจัง มา อุ้ยเกือบโดนหนามทิ่ม ล้านสอง ชั้นที่สิบแปดจบไป ชั้นที่สิบเก้าครับสีฟ้าผู้สังหารอรัญคา โอเค ตรง แต่เก่ากึก เก่าๆก็ยังเล่นได้นะ skill แบบชาร์จซะด้วย กดค้างไว้ครับอันนี้เป็นตัวชาร์จสมัยก่อนนะกดค้างไว้ แล้วก็ปล่อยอ่า ชาร์จสมัยใหม่กดค้างไว้เหมือนกันแต่เดินไม่ได้ฮะอันนี้เดินได้แต่ว่ามันมันไม่ได้สร้าง damage เวลาเดิน มันไม่ได้สร้าง damage เวลากดค้างนะฮะ ในด่านพวกนี้ก็เป็นด่านเก็บอ่า เพชรชั้นดีเหมือนกันนะอาจจะได้ไม่เยอะนะแต่ถ้าเล่นประจำนี่คือสะสมได้นะ สีม่วงอรัญคา อืม เอาตัวแบบนี้มาโดนล็อก ยังไม่เก่ามากครับ อะไร ไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร ก็มาดิ บอสตัวสุดท้าย อุ้ยลืมกดทำให้ตาย จบไปครับสำหรับชั้นหนึ่งถึงยี่สิบครับในโอ้สิบห้านาทีโอเคนานละก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละสำหรับคลิปนี้นะ หอคอย หอคอยอะไรวะ ฉันกำลังเล่นหอคอยอะไรอยู่ หอคอยทางเดินฝึกต่อสู้ครับชั้นที่หนึ่งถึงยี่สิบนะจบไปก็เดี๋ยวมาต่อกันในชั้นที่ยี่สิบเอ็ด ถึงสามสิบน่าจะประมาณนั้นนะสำหรับคลิปหน้าน่าจะแค่สิบชั้นนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ